ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโรทุกท่านนะครับ แล้วก็ ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับเข้ามา พูดคุยเกี่ยวกับพระเรียกว่าเป็นยุคต้นของท่านนะครับ เรียกว่าเป็นพระที่ เราอาจจะไม่ค่อยพบเจอนะครับในในปัจจุบันนะครับ หนึ่งด้วยจำนวนน้อยนะครับ ท่านสร้างน้อยแล้วก็ แล้วก็เกิดการสูญหายตามกาลเวลานะครับ องค์นี้สมบูรณ์มากนะครับ ก็จะเอามาให้ทุกคนนะครับมาดูมาดูกัน ต้องบอกว่าผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่ จะแนะนำการดูพระเนี่ยจะไม่มีเรื่องของตำหนินะครับตำหนิพิมพ์ทรงเนี่ยไม่มีนะครับ มันหนึ่งมันไม่เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับ เพราะว่า ลองคิดดูนะครับพระหลวงพ่อกวยหนึ่งท่านสร้างไว้เยอะมากนะครับ แล้วเวลาท่านสร้างเนี่ย ท่านไม่ได้กำหนด ตำหนินะครับ ในบล็อกว่า จะต้องมีขีดตรงนั้นมีติ่งตรงนี้เพื่อว่าเป็นพระของท่าน ท่านไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้ การการกำหนดพิมพ์ทรง ตำหนิพิมพ์นะครับ มันเกิดขึ้นในยุคของการซื้อขาย เพราะฉะนั้นเนี่ย บางเรื่องของตำหนิพิมพ์นะครับ มันไม่มีอยู่จริง แล้วก็ถามว่าถ้ามันมีอยู่จริง มันก็เรียกว่ายากมาก เพราะว่าพระของหลวงพ่อนะครับ ไม่มีมีไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยพิมพ์ นะครับ การมานั่งท่องอย่างเดียวผมมอง ยากมาก นะครับ แล้วก็เป็นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริง เพราะว่าหลวงพ่อนั่นคือเป็นพระที่ทำมือนะครับ การทำมือเนี่ยในจำนวน หนึ่งพัน องค์นะครับ ลองคิดดูนะครับว่า มันไม่สามารถเหมือนกันทุกองค์นะครับ หลวงพ่อเองอาจจะทำอ่ะรุ่นนี้อาจจะทำเองนะครับอ่ะอีกสองวันท่านไม่ว่าง ท่านติดกิจนิมนต์ ท่านก็อาจจะให้ลูกศิษย์มาช่วยนะครับ การกำหนด คืออย่างนี้ การที่จะท่านท่านมีบล็อกพระนะครับ การกดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอ่าวันต่อมาลูกศิษย์ลูกศิษย์ท่านอาจจะมากดแทนท่าน นะครับ เพราะท่านอาจติดกิจนิมนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักมือนะครับ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูพระเป็นนะครับ การดูพระเป็นเนี่ยต้องบอกว่าต้องเข้าใจในการสร้างพระนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเพราะว่า ทุกวันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่นะครับ การที่จะเอาเฉพาะหลวงพ่อกวยนะครับ การที่ทุกคนจะ จะเข้าใจเรื่องธรรมชาติของพระหลวงพ่อน่ะ ผมบอกให้ว่าต้องอ่านธรรมชาติในการสร้างเป็น นะครับ คือเข้าใจเรื่องวิธีการสร้างนะครับ เพราะพระของหลวงพ่อไม่มีท่านไม่เคยกำหนดตำหนิในพิมพ์ ท่านไม่เคยกำหนดนะครับ จะกำหนดทำอะไรอ่ะกำหนดไว้อ๋อเพื่อว่าอีกอ่ะหกสิบปีอีกห้าสิบปี จะขายซื้อขายกันเหรอนะครับ จะได้ขายถูกไม่ใช่ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมทำเสมอนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจธรรมชาติในการสร้างพระเข้าใจเนื้อหา นะครับเนื้อหาของท่านแล้วบอกว่าเนื้อหาของท่านก็เป็นเอกลักษณ์นะครับท่านจะมาท่านเป็นพระที่ เรียกได้ว่าถ้าคนที่เข้าใจเริ่มเข้าใจวิธีการสร้างแล้วก็เข้าใจในเนื้อหาน่ะนะครับบอกเลยเลยครับดูไม่ยาก และ สองสิ่งนี้ที่ผมบอกเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ ดูพระของหลวงพ่อพิมพ์ที่เหลืออีกเป็นร้อยพิมพ์ได้โดยที่ไม่ต้องนั่งท่องตำหนิพิมพ์นะครับยกขึ้นมาดูอ่ะ ทำความเข้าใจเรื่องการสร้างอ่ะวิธีการสร้างแบบสไตล์ของหลวงพ่อไหมนะครับเนื้อหาใช่ของหลวงพ่อไหม อ่ะประวัติการสร้างมีไหมนะครับต้องบอกว่า ประวัติศาสตร์นะครับ ความรู้ทางประวัติศาสตร์ทั้งรู้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ความรู้ทางโบราณคดีนะครับมันเป็นสิ่งที่ประกอบกันสามอย่างนะครับประวัติศาสตร์มันจะทำให้เรารู้ว่าหลวงพ่อสร้างช่วงไหน นะครับสร้างช่วงไหนสร้างอะไรบ้าง นะครับประวัติของหลวงพ่อเนี่ย สำคัญนะครับต้องบอกว่าคนไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของประวัติของหลวงพ่อเท่าไหร่นะครับเอาแต่ซื้อแต่ขายอย่างเดียวไอ้พิมพ์นี้ขายได้นี้พิมพ์นี้ขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความรู้พวกนี้มันจะตกหล่นนะครับ หนึ่งก็คือคือประวัติมันสำคัญสอง ความรู้ทางโบราณคดีไอ้ความว่าโบราณคดีก็คือพุทธศิลป์ในช่วงแต่ละช่วงนะครับอ่าเช่นต้องบอกว่าอย่างพิมพ์นี้เนี่ยมันก็คือ หลวงพ่อเนี่ยจะถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์จากพระกุนะครับอย่างอันนี้ขุนแผนนะครับกุบ้านกลาง นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นพระถอดพิมพ์นะครับแต่ว่าก็เพิ่มอัตลักษณ์ของท่านไปนะครับก็คือข้างหลังเป็นกุมารนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงอดีตการนะครับ กุมารมันเป็นความเชื่ออันนึงนะครับที่ ต้องบอกว่าอยู่คู่กับหลวงพ่อมานานนะครับหลวงพ่อสำเร็จวิชา อันนึงที่ ที่ต้องบอกว่ามีสามเกจิที่สำเร็จพร้อมกันก็คือหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วก็หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับในช่วง สองพันห้าร้อย นะครับก็คือ ก็คือเกี่ยววิชาเกี่ยวกับ การทำผงนะครับการทำผง ดินเจ็บป่าช้านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ อการเสกกุมาร เข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพระส่วนใหญ่หลวงพ่อเองก็ชอบทำขุนแผนนะครับแล้วก็มีการเสกกุมารนะครับเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าคนสนใจเรื่องนี้ก็มีคนทำความรู้เกี่ยวกับพายกุมารแยกย่อยไว้นะครับลองดูตาม YouTube ได้นะครับผมขอไม่ ไม่กล่าวถึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ <coughs> จะ มันจะยาวไปนะครับผมขอให้ความรู้เกี่ยวกับการธรรมชาติในการสร้างพระดีกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับมาดูกันนะครับองค์นี้ก็คือพระขุนแผนหลังกุมารนะครับถอดพิมพ์วัดบ้านถอดพิมพ์กุบ้านกลาง เนื้อผงพุทธคุณผสมสบู่เลือดลงกรุ ยาวไหมครับ เอาใหม่นะ อันนี้ก็คือเป็นพระขุนแผนนะครับถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์มาจากกุบ้านกลางนะครับ เนื้อผงพุทธคุณอ่าอันนี้หลังกุมารนะหลังกุมาร นะครับ เนื้อผงพุทธคุณผสมสบู่เลือดหรือบางท้องที่เนี่ยจะเรียกสบู่แดงนะครับ อ่าใครอยากรู้ว่าคุณสมบัติของว่านพวกนี้ มีประโยชน์อย่างไรนะครับก็ลองสืบค้นได้ใน Google นะครับ อีกอย่างหนึ่งทำไมต้องผสมว่านต้องบอกว่า นะครับว่านก็คือมันมีประโยชน์ทั้งการรักษาว่านว่านรักษานะครับผงวิเศษที่ท่านใส่ไปก็เยอะนะครับแล้วก็ว่านสบู่เลือดเนี่ยมันก็คือเป็นว่านวิเศษนะครับเป็นตามความเชื่อนะครับการที่มาติดตัวเรียกว่า ก็คือหลวงพ่ออยากให้มีเขาเรียกว่าเป็นสิ่งวิเศษนะครับให้แก่ลูกศิษย์ นะครับแล้วก็ลงกรุด้วยลงกรุนี่ก็คือลงกรุช่วงตอนที่ท่านท่านท่านทำพระช่วงสองสี่ สองสี่เก้ากว่านะครับเริ่มตั้งแต่สองสี่เก้าศูนย์แล้วกันนะครับที่เป็นพระลงกรุมีมากมายหลายพิมพ์นะครับอ่าประวัติที่วัดมีนะครับลองเปิดดูนะครับมีคนทำไว้เยอะเหมือนกันผมเองก็ทำไว้ในคลิปนะครับลองดูในช่องของผมนะครับ นะครับไม่ขอเล่าเพราะว่าจะพูดถึงพระองค์นี้อย่างเดียวนะครับใครสนใจลองไปเปิดดูนะครับ ในช่องของผม นะครับอ่ะมาดูธรรมชาติในในพระองค์นี้กันนะครับ ต้องบอกอย่างว่าสิ่งที่ผมย้ำเสมอนะครับก็คือ เรื่องธรรมชาติในการสร้างพระนะครับ อย่างที่ผมบอกเสมอว่าคือคนถ้าไม่เข้าใจเรื่องการธรรมชาติสร้างพระ โอกาสโดนพระเก๊ก็สูงนะครับเพราะพระเก๊เนี่ยก็คือวิธีการทำก็คล้ายๆกันนะครับต้องบอกว่าคล้ายๆนะครับแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ อ่ะมาดูมาดูมาดูอันนี้กันคือพระหลวงพ่อเนี่ยถ้าเป็นพระถอดนะครับหนึ่งก็คือท่านมีแบบพิมพ์จากกุมาแล้วเป็นพระกุมาแล้วนะครับแล้วก็มาถอด ในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเป็นบล็อกดินเผา นะครับคือหลวงพ่อเอาเอาเอาบ้านกลางมาถอดเสร็จปุ๊บอ่ะ นะครับ แล้วก็กดในบล็อกดินเผานะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยการการแกะขึ้นกุมารเนี่ยมันก็คือ อ่าท่านก็มีท่านก็มีลูกศิษย์นะครับมาช่วยแกะนะครับมีลูกศิษย์ที่มีช่างฝีมือ พอสมควรแล้วก็มาแกะนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกปั๊ม ปั๊มหน้าปั๊มหลังนะครับอันนี้ทำง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากเย็นนะครับ อ่ะลองดูนะครับคือเขาก็ปั๊มข้างหน้ามาก่อนนะครับแล้วก็เอาบล็อกข้างหลังมาปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบมนก็จะอาจจะไม่สวยงามเหมือนพระสมัยนี้นะครับก็อาจจะมีขอบซ้อนขอบอะไรบ้าง นะครับเป็นเรื่องปกติเนี่ยครับอันนี้มีเส้นเส้นสองขอบก็คือ ขอบหน้าขอบหลังนะครับ อ่ะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของพระปั๊มสมัยก่อนนะครับอันนี้ของหลวงพ่อเองก็จะ เป็นเรียกว่าเริ่มมีเริ่มมีเริ่มมีวิวัฒนาการดีขึ้นนะครับ นะครับอ่ะมันก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่มัน มันจะไม่ ที่เราเห็นก็คือมันจะไม่คมชัดนะครับ ไม่คมชัดเหมือนพระแกะสมัยนี้นะครับก็คือเรียกว่าท่านอาจจะ อาจจะแต่งพิมพ์อ่านนิดๆหน่อยๆก็ได้มันเป็นไม่ได้หมดนะครับเพราะว่าเพราะว่าแกะข้างแกะกุมารข้างหลังเพิ่มแล้วเนี่ยข้างหน้าก็อาจจะแกะเพิ่มนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เรียกว่าทำให้รายละเอียดมันคมชัดขึ้น นะครับสังเกตจากองค์พระแล้วก็เส้นซุ้มนะครับต่อไปก็คือธรรมชาติในพุทธศิลป์ อันนี้ก็คือเป็นการถอดพระกุผมบอกแล้วก็คือการถอดพระกุ ปางชนะมารนะครับเอ้ปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็อยู่ในซุ้มนะครับซุ้มสวยงามตาม ตามพระกุนะครับแล้วก็เพิ่ม เพิ่มกุมารเข้าไปนะครับหลังกุมารอันนี้ก็เป็นสิ่งของท่านแน่นอนนะครับ ที่เราเห็นนี่คือไม่ซ้ำใครนะครับต่อไปธรรมชาติในในเนื้อหาที่เนื้อหาก็คือเป็นผงพุทธคุณนะครับผสมว่าน ที่ต้องบอกงี้คือเราจะได้เข้าใจโครงสร้างนะครับแล้วเราจะเข้าใจว่าไอ้ความเก่าเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับและอีกอย่างก็ลงกุด้วยนะครับอ่ะผมไล่เรียงให้ฟังนะ ข้อสุดท้ายก็คือความธรรมชาติในความเก่า เนื้อหาความเก่าเนี่ยมันอยู่ควบคู่กันนะครับ อ่ะฟังดีๆนะครับ โครงสร้างหลักเนี่ยมันก็คือเป็นผงพุทธคุณนะครับผสมว่านนะครับผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับหรืออาจจะเป็นตัวประสานอะไรก็ได้ที่ท่านพอหาได้แต่ในยุคนั้นนะเรียกได้ว่าน้ำมันตังอิ้วพอหาได้นะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อเป็นพระลงกุเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ต้องความเข้าใจนะ พระลงกุนะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า <coughs> ในกุ อาจจะมีหลายกุเช่นฝังดินนะครับอยู่ใน อยู่ใน หลายๆที่ของท่านนะครับมีทั้งกุต้นพิกุลก็มีนะครับ แล้วก็อ่านสภาพการเปลี่ยนแปลง <coughs> พระที่ลงกุแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะ เรามาดูไล่เรียงกันทีนี้ผมเอาด้านหลังแล้วกันมันจะชัดหน่อย อ่ะ อ่ะทุกคนเห็นเนี่ยมันก็คือสภาพการเปลี่ยนแปลงทำไมมันเหมือนฟองเต้าหู้เหมือนในวัดบางขุนพรหมนะครับ ต้องบอกงี้ว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ คือ ฟองเต้าหู้เนี่ยมันเกิดจาก น้ำมันตังอิ้วบวกกับ ว่านบวกกับน้ำว่านบวกกับผง นะครับ ผงปูนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเมื่อผ่านกาลเวลานะครับมันสิ่งเหล่านี้มันจะเหยขึ้นมาบนผิวพระ นะครับมันจะเหยขึ้นมาผิวพระเนี่ยแล้วก็มาก่อตัวกันนะครับไอ้ฟองพวกนี้บางทีเราก็ลองนึกภาพเหมือนเหมือนลาหรืออะไรอะเหมือนกับข้าวที่มันมันบูดนะครับ มันจะขึ้นฟองนะครับกับข้าวบูดอะมันก็ขึ้นฟอง นะครับมันจะเกิด จากเม็ดเล็กๆนะครับนะสังเกตดูนะ ทั้งทั้งองค์เนี่ยมันจะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เป็นแผ่น แผ่นที่แตกแล้วนะครับที่กำลังแตกแตกไปแล้วนะครับเนี่ยมีทุกอย่าง อ่ะถ้าเป็นในศัพท์วิชาการเขาก็เรียกแคลไซต์นะครับเราก็เรียกแคลไซต์ แคลไซต์ก็คือผลผลิตนะครับผลผลิตของการเปลี่ยนแปลงของผงปูน ลองดูนะครับมันจะขึ้นทั้งองค์ แต่ละที่ก็จะมีทั้งแตกแล้วอ่ะเหมือนสิวอะสิวเม็ดเล็กแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วก็แตก นะครับ อ่ะถามว่าทำไมปิดทองทำไมมีปิดทองด้วยอ่ะคืออย่างนี้ผมไล่เรียงให้ฟัง ปิดทองเนี่ยมัน ท่านหลวงพ่อไม่ได้ปิดจากวัดนะ ปิดทองเนี่ยมันเกิดจาก ค่านิยมอันนี้คือคือสมัยก่อนอ่ะผมอ่ะ เคยเจอกับอาที่เล่นพระด้วยกันนะครับแล้วก็บอกว่าพ่อรุ่นพ่อเขาเนี่ยมีแขวนมา แล้วก็มักจะขอนะครับมักจะขอ ขอนู่นขอนี่นะมักขอแล้วก็ขออาจจะขอบนอะไรสักอย่างนะครับ แล้วแล้วประสบความสำเร็จนะครับก็อาจจะบนง่ายๆเนาะก็อ่ะหลวงพ่อเดี๋ยวจะมาปิดทองให้ นะครับมีเยอะนะแล้วก็คุณลองถามคนเฒ่าคนแก่ดูนะครับว่ามันเป็นค่านิยมของคนสมัยก่อนนะครับอ่ะบนได้บนสำเร็จนะครับก็เอาทองมาแปะนะครับแปะที่ที่องค์พระ นะครับบางองค์เห็นว่าแปะเยอะมากเลยนะครับ นั่นแหละก็คือก็คือสิ่งเรียกว่าขอได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อแต่ละคนนะนะครับแต่ผมมีผมเล่าให้ฟังก็คือมันเกิดขึ้นจากในอดีตแล้วก็มีหลายๆ หลายๆรุ่นที่ที่บางคนเขาก็นำติดตัวแล้วก็ขอแล้วก็ แล้วก็ได้จริงๆนะครับเขาก็เอาเอาทองเนี่ยมาแปะเรียกว่ามาแก้บน นะครับ อ่ะเดี๋ยวอะไรอีกดูอะไรอีก นะครับอ่ะดูความฉ่ำอันนี้ ซึ่งผมบอกเสมอว่าเออหนึ่งพระเนี่ยอ่ะผมลืมข้อนี้พระเนี่ยดูไกลๆมันต้องดูแห้งนะครับต้องดูแห้ง ถามว่ามันควรต้องแห้งเพราะว่าความชื้นมันก็ระเหยออกไปนะครับ แต่มันมีความชื้นคงค้างนะครับในส่วนที่สูงเนี่ยมันจะคงค้างอยู่ แล้วก็มันถูกสัมผัสกับเหงื่อถูกสัมผัสกับ หลายๆอย่างโดยเฉพาะเหงื่อเนี่ยครับมันก็มีมันก็คือมือเราเนี่ยมีทั้งเชื้อโรคนะครับมีทั้ง สิ่งสกปรกเยอะแยะนะครับมันก็ทำปฏิกิริยากันก็เรียกว่าเกิดขึ้นมาจากภายในแล้วก็ทำปฏิกิริยากับสิ่งสิ่งแวดล้อมภายนอก นะครับ ต้องบอกว่าอาจจะมี อาจจะฉ่ำมากฉ่ำน้อยอันนั้นก็แล้วแต่ในการเก็บของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรียกได้ว่าเราก็เข้าใจไปกว่าครึ่ง นะครับ อลองดูในส่วนที่ฉ่ำกัน อ่าในส่วนที่ฉ่ำนะครับ อ่ะสังเกตใต้คางนะครับ ถามว่าทำไมมันมีเปลือกคืออย่างนี้ องค์นี้มันอยู่ในกุซะจนมันขึ้นสิ่งสิ่งที่ผมบอกเนี่ยคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ มันขึ้นมาคุมผิว นะครับองค์นี้ขึ้นนี่ว่าคุมหนานะครับมันก็เหมือนพระมีเปลือก นะครับ ตรงอื่นมีไหมไม่มีนะครับอันนี้สังเกตได้ที่หนึ่งละนะครับก็ไม่ ก็เรียกว่าทำให้เราแท้ดูง่ายดูง่ายขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราตัดสินใจในการดูพระง่ายขึ้นอ่ะลองดูดูด้านหลังดูด้านท้าย อ่ะเห็นไหมครับขึ้นเหมือนกันนะครับ นะครับแคลไซต์เนี่ยมันก็ขึ้นเหมือนกันละอองปูนหรือว่าที่เราเรียกว่าฟองเต้าหู้ครับคือศัพท์พวกนี้มันเยอะเยอะซะจนบางคนอาจจะงง นะครับแต่ไม่ต้องงงนะครับมันก็คือการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติที่ มันจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับพระกุ มากน้อยนะครับต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับคนมาบอกเป็นพระกุแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับมันก็ ก็เป็นเรื่องย้อนแย้งเนาะ นะครับอ่ะผมว่าเข้าใจเรื่องธรรมชาติผมก็ไล่เรียงมาพอสมควรแล้วครับ นะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ของหลวงพ่อทำมีนะครับผมเองเคยทำคลิปอันนึงที่เป็นพระที่ รุ่นเนี้ยแล้วก็ใช้เป็นพระที่เขาใช้เขาแขวนแขวนด้วยลวดนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงก็อีกแบบนึงพระที่ใช้เนี่ยมันก็แบบนึงนะครับอันนี้พระเนี่ยองค์เนี้ย คือเท่าที่ผมดูจากธรรมชาติแล้วไม่ได้แทบไม่ได้ใช้นะครับไม่เคยเลี่ยมไม่เคยทำอะไรเลยนะครับเจ้าของเก็บไว้อย่างเดียว นะครับอ่ะมันก็เป็นมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เรา เราสามารถพิจารณาได้นะครับโอเคก็ ไล่เรียงไล่เรียงครบแล้วเนาะ ผมก็หวังว่าไอ้ นะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆพวกนี้หรือการการที่ผมเอามา แนะนำนะครับเรียกว่าแนะนำแล้วกันนะครับไม่ใช่สอนนะครับ แนะนำแล้วกันว่า ธรรมชาตินะครับในการดูพระเนี่ยควรดูอะไรนะครับมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจ แล้วก็ดูพระเป็นไม่ไม่ได้นับตั้งแต่หลวงหลวงพ่อกวยนะครับเกจิที่ยุคเดียวกันการสร้างเนื้อหาใกล้เคียงกันและลงกลุ่มเหมือนกันเนี่ยเราก็ทำเรียกได้ว่าเราก็ดูได้มันก็ทำให้เราดูพระเป็นในรุ่นแบบเนี้ยนะครับง่ายโดยที่เราไม่ต้องนั่งมานั่งท่องตำหนิพิมพ์นะครับเพราะมันก็ไม่มีอยู่จริง นะครับ นะครับก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะครับผมเองก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่ นะครับอาอาจจะเป็นคนที่อยาก ศึกษานะครับหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาศรัทธาพระกวยแล้วอยากเก็บพระนะครับ แต่บางคนก็ ไม่กล้าเข้าสนามพระนะครับมันก็สนามพระบางที่มันก็ดูน่ากลัวเช่นกันนะครับบางคนก็ดูไม่อยากเข้าไปแล้วก็บางคนก็ไม่มีเวลานะครับก็มาดูทางช่อง YouTube นะครับผมเองก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอยากเก็บผ้าของพ่อกวย ได้แท้ๆนะครับแล้วก็ถ้าดูเป็นคุณก็สามารถที่จะหาพระด้วยตัวเองสองคุณก็สามารถสอนลูกสอนหลานคุณนะครับ เออถ้า <coughs> ถ้าใครสนใจ เขาจะได้เก็บได้ถูกทางนะครับ เก็บพระแท้มีพุทธคุณนะครับเก็บพระไม่แท้ก็ไม่ต่างจากเอาเศษอิฐเศษปูนแขวนคอนะครับมัน <laughs> มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่เข้ามาเก็บเนี่ยผมเชื่อว่าก็ศรัทธาหลวงพ่อกวยแล้วก็รู้หลวงพ่อกวยเป็นคนเป็นเป็นพระที่ มีมีจิตวัตรที่ งดงามนะครับท่านเมตตาท่านช่วยเหลือศิษย์ท่าน ท่านเรียกได้ว่า เป็นเป็นพระที่ น่าเคารพบูชานะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณ สำหรับคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พระทุกองค์ที่ผมทำคลิปนะครับก็ แบ่งปันนะครับสำหรับใครที่อยาก เช่าบูชานะครับราคาก็แล้วแต่พี่แล้วแต่ผมนะครับก็พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไลน์ไว้ให้ในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผมชัชเมืองจันท์